งวดหนึ่ง นะคะเผื่อเม็ดเลขมันมาเก้าแปดอันแล้วค่ะใช่ไหมอืมเดี๋ยวปอเดี๋ยวปอต้องไปดูเจ้าแถวบ้านนะคะว่าว่าอันหรือยังของปอของปอนี่ซื้อซื้อเลข ซื้อไปแล้วแหละตัวเก้าแปดแต่เป็นลอตเตอรี่นะคะยังยังไม่ได้ซื้อเอ่อ ใต้นะคะยังไม่ได้ซื้อใต้ หนึ่งพันหกร้อย คนนะคะ หนึ่งพันหกร้อย คนจะถึง สองพัน บอแม่จะถึง สองพัน บอ นะคะจะถึง สองพัน ไหมวันนี้ นะคะจะถึง สองพัน ไหม อืม นะคะจะถึง สองพัน ไหม เออแชร์นะแชร์นะ แชร์เด้อแชร์เด้อเดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะให้ซ่องนะคะ ถ้าเอาจังซี่ เอาอย่างนี้ นะคะเอาอย่างนี้ นะคะ เอาอย่างนี้ ถ้าถึง สองพัน คนเอาไปเลย ไม่ต้องแชร์เยอะ ถ้าถึง สองพัน คนเอาไปเลย หนึ่งพันเจ็ดร้อย ละ นะคะ ถ้าถึง สองพัน คนเอาไปเลย จบ นะคะ อย่าลืมกดติดตาม Facebook นี้ด้วย ใครยังไม่ได้กดติดตามเฟซปอ อย่าลืมไปกดติดตามด้วยนี่นะคะอันนี้เป็นเฟซส่วนตัวนะคะอันนี้เป็นเฟซส่วนตัว นะคะ ใครอยากได้ เลขอยากได้อะไรก็ตามก็ให้กดติดตามไว้ นะคะให้มันครบสัก สี่หมื่น คนหน่อยแม่ นะคะอืมรอหวยซองค่ะคนสวยคนรอเยอะมากเนาะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย คน นะคะโอ้ยหอด สองพัน บอแม่ นะคะถึง สองพัน ไหม อืมถ้าไม่ถึงก็ไม่เป็นไร นะคะถ้าไม่ถึงก็ไม่เป็นไรก็เอา หนึ่งพันเจ็ดร้อย หนึ่งพันแปดร้อย ก็ได้ นะคะแชร์นะ นะคะถึงไหม นะคะถ้าถึงก็ปอจะรอแป๊บหนึ่งเนาะถ้าช่วยกันแชร์มันจะเร็วนะคะแต่ถ้าไม่ช่วยแชร์มันจะช้า นะคะถ้าถึง สองพัน คนปุ๊บปอให้เลยไม่ต้องรอเวลานะคะไม่ต้องรอเวลาว่ากี่กี่นาทีอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องแต่ถ้าถึง สองพัน คนเมื่อไหร่ปอให้เลย เอ่อส่วนลิงก์ตัวที่ปอปักอยู่นะคะเป็นลิงก์ที่เข้ากลุ่มใครที่อยากเข้ากลุ่ม นะคะให้จิ้มลิงก์หน้าไลฟ์สดเพิ่มเพื่อนเข้าไปได้เลยสำหรับใครที่อยากเข้ากลุ่มอาจจะเป็นอยากดูฮานอย นะคะอยากดูฮานอย อยากดูลาว นะคะอยากดูหุ้นต่างๆที่ปอลง นะคะในกลุ่มเรามีทุกหวยทุกหุ้น นะคะใครที่อยากซื้อนะคะใครที่อยากซื้อก็สามารถซื้อในลิงก์นี้ได้เลยเหมือนกัน นะคะจะ สองพัน คนแล้ว นะคะอย่าลืมกดติดตาม Facebook นะคะอย่าลืมกดติดตาม Facebook อยากเข้ากลุ่มค่ะอยากเข้ากลุ่มแม่จิ้มลิงก์เลยนะคะแม่จิ้มลิงก์เลยขอให้ปังๆเหมือนงวดที่แล้วเนาะงวดนี้ปอไลฟ์สดที่เพจเอ้ยที่ Facebook นะคะ ที่ Facebook อันก็ซื้อว่าอืม อันแต่กะสิซื้อว่าว่าแต่ถึงเนาะ อืมอันแต่กะสิซื้อแต่ว่าอยู่ในนี้ปอไม่คิดว่า ปอไม่รู้ว่าจะมีเลขอันหรือเปล่านะคะ ปอไม่รู้ว่าจะมีเลขอันหรือเปล่าเก้าแปดอันเด้อสาวสันแม่นบอ อันไหมแม่ นะคะติดตามตรงไหนคะ <laughs> ติดตามได้เฟซนะจ๊ะ เออสี่หมื่นยี่สี่หมื่นยี่สิบคนละ อ่ะ สองพันหนึ่งร้อยคน ตามสัญญาที่เราพูดกันไว้คือ สองพัน เดี๋ยวปอจะให้เลย นะคะอ่ะ ถึงแล้วครับผมโอเคนะคะเดี๋ยวปอให้เลย นะคะเราไม่ต้องรอนานหรอกเพจนี้ไม่ต้องรอนานหรอก ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะถูกหวยร่ำรวยเฮงๆปังๆทุกๆคน นะคะซื้อตัวใดก็ขอให้ถือทุกคน นะคะซื้อตัวไหนก็ขอให้ เอ่อก็ขอให้ถูกเยอะๆนะคะโอเค ครบแล้วเดี๋ยวเราเปิดซองพร้อมกัน ขอให้รวยๆเด้อนะคะขอให้ถือเลขหลายๆ นะคะขอให้หมดหนี้หมดสินไม่ว่าจะอะไรก็ตาม นะคะ อ่ะเดี๋ยวปอจะเปิดซองละ เออ ขอบคุณค่ะ สองพัน อย่าลืมกดติดตามเฟซเด้อ นะคะอย่าลืมกดติดตามเฟซนะอ่ะมาแล้วมาแล้ว นะคะ หวยซอง มาแล้วค่ะ หวยซองมาแล้วค่ะแม่ หวยซองมาแล้วค่ะเห็นไหม <laughs> หวยซองมาแล้วค่ะ มาแล้วมาแล้ว สองพันสี่ร้อย คน นะคะอ่ะ กับกล้องเดี๋ยวเราเจอกัน โอเค อ่ะซองมาแล้ว นะคะ สองพันห้าร้อย คน นะคะ สองพันห้าร้อย คน <laughs> ดัดลิ้นเนาะแม่เนาะเลิศเลิศเนาะ สองพันห้าร้อย คนพร้อมแล้วกดเลขหนึ่งขึ้นมาให้ปอหน่อย นะคะเดี๋ยวปอจะเปิดไปพร้อมๆกัน พร้อมแล้วกดเลขหนึ่งขึ้นมาค่ะ สองพันหกร้อย คนดูแม่อย่าลืม อันหลายตัวคักบ่มีตัวซื้อแล้วอาจจะมีตัวนะแม่นะจริง ตัวนี้เนี่ยคนไม่ค่อยคาดถึง นะคะใครยังไม่ได้เลขประมูล ให้เข้าไปเอาใน Facebook นะคะ Facebook นะแม่ Facebook นะ สองพันเจ็ดร้อย คนแคปหน้าจอแล้วกดเลข ตามตามอยู่เฮงๆค่ะ ตัวแรกค่ะคือสามเจ็ด ตัวที่สองค่ะ คือสองห้าค่ะ ส่วนตัวที่สามคือเก้าเจ็ดค่ะให้แม่แม่แคปหน้าจอแล้วกดเลข เก้าเจ็ดขึ้นมาให้ลูกหน่อย สามพัน คนดูแคปหน้าจอนะคะแล้วกดเลขเก้าเจ็ดขึ้นมาให้ลูกหน่อยค่ะ แคปหน้าจอค่ะ แล้วกดเลขเก้าเจ็ดขึ้นมาให้ลูกหน่อย สามพันหนึ่งร้อย คนขอให้ทุกคนรวยเฮงปังลดทุกอย่างถูกซื้อตัวไหนก็ขอให้ถูกให้เฮงนะคะวันนี้วันดีนะคะเราจะไม่อารมณ์เสียหรือไม่อะไร นะคะแคปหน้าจอแล้วกดเลขเก้าเจ็ดมาให้ลูกหน่อยนะคะแม่นะคะแคปหน้าจอแล้วกดเลขเก้าเจ็ดมาให้หน่อยนะคะนะคะอุ้ยเบาป่าน เอ็ม ซี เนาะแม่เนาะพิตตี้ เอ็ม ซี มาแล้วหนึ่งนะคะแคปหน้าจอนะคะแล้วกดเลขเก้าเจ็ดมาให้ลูกหน่อยในแผ่นนี้นะคะลูกชอบเลขอ่อเก้าเจ็ดที่สุดนะคะแคปหน้าจอค่ะแล้วกดเลขเก้าเจ็ดมาให้ลูกหน่อยนะคะโอ้ยเบาปาน เอ็ม ซี พิตตี้ เอ็ม ซี มาแล้วหนึ่ง คงซื้อได้เลขเดียวคือสามเจ็ดใช่ไหมแม่ซื้อเลขตัวไหนได้ซื้อตัวนั้นนะคะถูกไม่ถูกอยู่ขึ้นอยู่กับดวงเราเหมือนเดิมแม่นะคะถ้าจะซื้อแค่เลขสามเจ็ดตัวเดียว ถ้ามันจะถูกก็ถูกนะแม่เออ ชอบจัดไม่ไม่ชอบผ่านได้เลยอย่าลืมกดติดตามสองห้าอันใช่ไหมคะ เอ่อเก้าเจ็ดรวยๆค่ะเออ กรีซไปเลยอย่าลืมกดติดตามเฟซลูกด้วยนะคะอย่าลืมกดติดตามเฟซลูกด้วยนะแม่นะนะคะสี่หมื่น สี่หมื่นหนึ่งร้อยคนแล้วเฟซบุ๊กลูกนะคะ เออ แคปหน้าจอนะคะแล้วกดเลขเก้าเจ็ดขึ้นมาให้ลูกหน่อย นะคะใครอยากได้ชุดเต็มอีกตัวหนึ่งเป็นเลขประมูลนะคะให้ทุกคนกดติดตามเฟซไว้นะคะกดติดตามเฟซไว้เดี๋ยวปอจะลงให้พร้อมกันทั้งหมดซื้อตัวไหนได้เอาตัวนั้นนะแม่นะนะคะขึ้นอยู่กับดวงเราอยู่ดีเนาะนะคะขึ้นอยู่กับดวงเราอยู่ดีนะคะเราจะซื้อหนึ่งตัวสองตัวถ้ามันจะถูกก็ถูกเหมือนเดิมนะคะไม่ต้องไปซื้อเยอะหลายหางสิบหางยี่สิบหางนะคะไม่ต้องนะคะแม่นะนะเออแคปหน้าจอแล้วกดเลขเก้าเจ็ดมาให้ลูกหน่อยนะคะเพื่อเป็นการตอกย้ำนะคะให้กองสลากเขาได้เห็นนะคะว่า ลูกชอบเก้าเจ็ด นะคะวันนี้ต้องมาต้องปังต้องเฮงนะคะแคปหน้าจอค่ะแล้วกดเลขเก้าเจ็ดขึ้นมานะคะ